สามแสนบาทพอ
สามแสน
สามแสนนั่นแล้ว
เจ้าก็มาส่งตื่นส่งถ่วงแต่เขา
ป้าป้าจริงโทษ ตั้งแต่กูหาเงินมาส่งมึงรับมึงเรียนมันกับพ่อแห้งแล้ว มึงจึงได้เป็นกันเป็นไนมึงยังเกี่ยวเงินน้ำกูอีกอยู่เต้
เนี่ยนี่นี่ล่ะพอตอนนี้นี่ถ้าภาษาหาก่อนไอ้เข้ามาเชื่อเชื่อเหรอเนี่ยแต่มันไปเรียกอย่างจะแจ้งมาเท่าไงยังสามารถผลเอาเงินไปอีกอยู่
แม่นอยู่ครับพอแม่นพวกเลยพวกติดเป็นตำรวจซื่อๆมันเป็นยากแท้พอเงินบ่แม่นหน่อยเด้อพอ
เอา
ว่ากูว่านี่ละ
เอ๋เจ้าก็เบิ่งในเปียงฟังพอบอกเนี่ยเป็นแล้วเนี่ยบอกเล่าเนี่ยเป็นแล้วเนี่ย
โอ้ยเศร้าเศร้าเบาเนี่ยนะซุ่มหัวโบราณค่อยฟังอยู่เลยมัน บ่เป็นอย่างลูกล่ะ ว่าเรื่องเงินเรื่องทอง บ่อยากจักเบ็ดเดี๋ยวนี้นะ
แม่บอก
แม่ยังสวมนอนกับเงินหลังหน่อยอยู่เดี๋ยวแม่จะเอาไปจำนองมาให้นะลูกหลาน
เอาแม่เนาะ
แม่นี่ล่ะแม่นี่ใครขายขายที่ร้านขายนะ
แม่บอกแม่
เออ
ซื้อเอาตัวซื้อเอาแม่ก็ทำแบบพัดตัว
แม่ อีหลีพวกเอ้ย
อีพ่อ อีสองบอกไง
ไม่อยากพอ
มึงจะอยู่ทางไหนเด็ก
ก็จะอยู่ทั้งสองข้างก็ใช้เงี้ยเดียวกันไหมเนาะ
เฮ้ย
เจ้าเอ้ยเจ้าก็อย่าสะสมเป็นหายหลายโซกดีลูกเต้าก็จะไปสอบเป็นนายลอย
แม่อยู่แม่
บ่อยากดอกลูกหลาน
ขั้นเรียนมาแล้วเรียนมาแล้วบ่ได้เป็นมันสิเรียนมาอย่างเป็นบ่แม่
แม่ผู้จะได้เพิ่มความอาสาในเจ้าว่าหูจักอีหยัง
ภาษาเฮียนหลังซ้ำนี่
เออ
เออ
ไก่เป็นหอดได้เลยเลื่อนขั้นตำแหน่งแล้วควายสิทุบให้ไหมสร้างให้ไหมสิบหลังกันได้ต้องพอเดี๋ยวนี้เจ้าก็ได้
ได้ยินอยู่บ่ว่าเขา
เออเนาะ
เอา
แต่อยู่ห้องคฤหาสน์อยู่ไม่พอ
กูที่ถ้าเบิ่งมึงอยู่นี่ละไปไม่หยังคนไกลไปมันมันเบิด
เอาลูกหลาน วันนี้บ่ต้องคิดยากอีหยังเดี๋ยวแม่ละมืออื่นแม่สิเอาเงินไปจำนองมาให้นะลูกหลานเด้อวันนี้ทำใจสบายแล้วลูก
ขอบคุณอีแม่นะแม่
เออ
พี่น้องเอ๋ยภาษายังซ้ำเป็นนี้ ว่าแต่ลูกได้ดีพอแค่นี้ก็เบิดห่วง
เมียนความเจ้าละแม่
หายืมเงินพุ่มพวง เป็นหน้าสวนให้หัวจำนองไว้เป็นสวนลาย สมบัติชิ้นสุดท้ายมีอยู่คือสวนละมองกับน้าดอนถิ่นพีผู้ยาปันแต่ข้าวบุญ
เอาไปขายบ่ก็ต้องเสียดายดอก
หลักขันมันบุญพลาอยู่ บุญสุขสิได้ ไทย ขอให้ฟังไปนะแม่ใหญ่ ติดตามไปจนสอดเศร้า ฝูงคนเฒ่า อย่าห่วงนอนเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ผู้ฟังเอ๋ยนิทานพ่วงเริ่มต้นแป้นอย่าสับสนรอฟังบันตอนมันมวน คัดออกมาเป็นสำนวนสังวัดลำอ่อนชอยฟังแล้วอิ่มบ่เป็นบ่แม่นล่ำเล่นๆมันเป็นเรื่องมีที่มาทางอาจารย์ผู้เขียนก่อนทางไกลตองดีแล้วบัดนี้หันมาจ่าถึงแก้วสาวคำนางอีกฉากใหม่แม่นเจ้าโหแล้วไปสิได้ไกลจากอายวันนี้สิห่างกันเด้อ ฉากนี้กล่าวมาที่สาวคำนางคำคณีมอบหน้าที่กับนางเอกพ้าวเดือนดาริกาสาวคำหวานมอบหน้าที่กับนางเอกเปียรัชดาสวมบทบาทการแสดงครับ
โอ๊ย
สบายดีพี่น้องญาติมิตรมูลสหาย ตลอดชายหญิงสาวบ่าวขน้องลุงป้า อีกทั้งสถาทานผู้ทำทานทุกกำฟ้า ฉันหากดีใจหลายได้มาลำแอวลอยฉลองให้ซอยงาน เมารถมากันหลายบ้านสายทานลังลิ้นไหล แม่นว่าไก่กะนำเชียร์บ่เบื่อหลานผู้ลำลอง หันมาจ่าถึงมองสาวคำนางอีกฉากใหม่ บทนิทานเลียงไหล ตัวละครออกต่อเนื่องในคืนนี้ให้จื้อเอา คำนางมายืนเบาของทั้งพี่บ่มีเห็น หรือเป็นเรื่องสัญญา นัดพบกันในวันนี้ พี่ได้เป็นนายลอยคอยแต่วันสิไกล ห่าง วาสนาคำนาง ลูกกำนันสันผู้ น้อย ยันนายลอยพี่บ่สน พี่ คำนางมายืนเศร้าเหงาห่วงอยู่ในจิตคิดไปเห็นผ้าขินผู้ที่เป็นนายลอยย่านไอลืมคำมันสัญญากันแต่กี่ก่อนนัดกันไว้ตีนดอนคำสัญญาเธอนั้นยังจำมันจือบ่ลืม
อีคำนางเอ้ย
จ้าเอ้ย
เอาไปมึงมายืนจมปากจมข้อเอียงอยู่วาบวาบอยู่หมืดอยู่คำ
จมหาไอ้ผ้าขินจ้าเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งสีสันหนากระเชาจงหาผู้บ่าว
แม่จ้า
เคิดฮอดกับผ้าคิน
แม่นจ้ะเอื้อย
โอ้ยคิดฮอดมึงก็สิไปคิดยากอีหยังจังว่ามือนี่มือขึ้นนี่แย่ไล่นัดบอกไอ้แม็กให้ผ้าบักผ้าคินมาหามึงแน่
อีหลีบ่จ้าเอื้อย
จังว่าเอิญมึงออกมาสวนมอดนี่ล่ะ
อืมคือดีแท้
ไอ้ แล้วไอ้แม็กกับผ้าเขามาล่ะ
เอ๊ะ
ไม่น่ะ
เจ้าบอกเอียงก็ว่างัน
บอกอีหยังนัดบักผ้าคินมาหาอีกคำนั่ง
บอกอยู่นี่มื้อเจ้านัดกันกับผู้บ่าวทีเดียวนี่
เอากระนัดก็จะมาหกกว่านี้
โอ้ยคันแม่นหัวจังสิข่อยบ่มานำเด้อมืดกับมืดยุ่งกับกัด
บอมาจะไหนกันมึงบอมาอีเมกับสงสัยตกกูบ้ามึงกูออกมาอย่างขันมากับมานับกันขันมึงมาพ่อใจมึงไปนั่งถ่ายอยู่หัวเงี้ยกูถ่ายไปเร็วๆกูสินัดผู้บ่าวไปอีกคือบ่ได้ผัวน้ำเขาดอก
เอ้า เฝ้าเว้าเฝ้าแล้วเด้อ
ล่ะนั่งถ่ายเขาอยู่ดิผู้บ่าวแล้วก็กลับมา
มาแท้บ่เอื้อย
มาเทียบละเนาะบอกพื้นผู้บ่าว
เป็นหยังจ้ะว่าพื้นผู้ใดค่ะ
ไปมึงถ่ายอยู่ดิเขาไม่นั่งมา
ไอ้พาคินมาอยู่บ่เอื้อย
เออมามาน้ำกัน
คำนางคำนางน้องลา
เอ้า จ๋า
ถ้าไอโดนบ่ได้น้องลา
โดนอยู่จ้าไอ้พาคิน
น้องลา
จ๋า
ไอพาคินมาหามื้อนี้ไอพาคินสิได้มาสั่งลาเด้
สิมาสั่งลาได้จังใดสิบ่กลับมาซั่นบ่
ก็กลับมาอยู่นั่นแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้กลับมายามใดมาหาน้องลามื้อนี้ก็คิดฮอดแล้วจะมาหา
แม่นบ่น้อ
แม่นอีหลีตัวเดี๋ยวนี้อย่าลืมคำมั่นสัญญาเด้อน้องลาเด้อ
คำนางน่ะบ่มีบ่มีวันลืมดอกจ้าอยากได้ไอ้พาคินไปฮอพ่อผู้สาวอยู่เมืองใหญ่เมืองโตแล้วลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับคำนางนี่ล่ะ
ลืมจังไดเดี๋ยวนี้ในใจก็อยู่นำผู้เดียวนี่ล่ะฟังว่าจาพระชัยมอยบัวลอยฟังน้ำตังแองให้คอยใช้สิมาแต่งเจ้าผู้เพียงคารานเอาเมื่อบ้านยาแยงเจ้าผู้น้อยดองแดงพี่บ่คิดบิดเบือนย้อนความเพียรความหักจังอยู่มาเท่าป่านนี้วันเดือนปีสมุนยายแต่หัวใจของพี่สายบอกฟังน้องให้เป็นอื่น
บ่แม่นตัวตัว
ตัวจังไหนเดี๋ยวเนี่ยบ่มีทางให้ขมคืนปากจังใดใจจังสั่นคำนางน้องให้ปีคอย
อารมณ์ใจสังวานจอยฉันคำนางสิรอคอยบ่มีคอยไปเป็นอื่น
หาไอเดี๋ยวนี้ลาเด้อ
คำสัญญาพาใจเสื่อนแม่นวันคืนสิเปลี่ยนใหญ่ผู้หมายสอนหักแม่นคุณน้ องอยู่พี่อายุพุนให้จำจือคำเคยจา อย่าให้เสียราคาพ่อแม่เฮาทั้งสองกำให้คิดเห็นคำน้องคันสิมีสู้ผู้ใหม่
เจ้าก็ไปทัวหลายผู้ใดสิไปรักมึงเนาะ
สัญญากันตั้งไว้อย่าวางทิ้งเปล่าได้
บ่บ่ดอก
นั่งสิของทายให้เท่าแก่มาขอ
มาแท้ละน้องลา
มาแท้ๆฝ่ามาเด้ออายเด้อ
ครับ
แม่นสิรอหลายปีสิซื้อตรงคงไว้ เจ้าผู้ชายใจแก้วอย่าลืมคำที่น้องว่า
บ่ลืมดอก
ขอไปเป็นลูกพญาพี่อย่าป่าให้หากลม หัวใจลมเป็นลมลวงเออ พี่ เออ คำบอกกันมือนี้น้องกับพี่อย่าลืมในขอให้ใจสมหวังดังใจประสงค์แล้วนางสีฟ้องคอยถาวันวิวาห์สีมาสูเจ้าผู้สีบุญสู้คำสัญญาว่าไว้โตอายอย่าได้ลืมเด้อ
ลืมจังได้เดี๋ยวนี้มาหาหอดหมองหอดบอนมาบอกลาปานนี้แต่ว่า ก็ไอ้ภาคินสิได้กลับมาจากสิยามใด มาหาหอดแล้ว มาหอดหมองหอดบอนปานนี้แล้วไอ้ภาคินขอจักอย่างเดี๋ยวบ่น้องลา
ไอ้พาคินสิขออีหยังล่ะจ้า
อยากมัดจำแหม
มาจำ มาจำแนวใดล่ะบัดที่นี่
หลับตาติล่ะ ถ้าหลับตาแล้วไอ้สิลองคิดเบิ่งการมัดจำของไอ้
สัวเห็นอีหยังกันน่ะ
โอ๊ะ
บาดที่โท บักพาคิน
อีหยังเดี๋ยวนี้เอื้อย
บาดเห็นหน้าซื่อๆมึงก็เก่งปะนี่ตลอดนอจะไหนจะมาโจกน้องสาวกู
โจ๊กใส่เดี๋ยวนี้
โจกก็กูเห็นมือมึงเข่าในสีนี้ข้ามนั่งคุณน่ะ
ว้าย
ยังบ่ทันได้จบอยู่เอื้อยนั่นเฝ้าออกมาโพด
เอา
กำลังสิ
กูมาขัดขวางสูงอี
แม่นเข้าไปในค่ะแม่
เฮ้ย
โอ้จูมาฆ่าเฮ็ดอีหยังกันอยู่กูมาแล้วสามเที่ยแล้ว
เอา
หามึงเอ้ย
เจ้าก็ได้เนาะ
กูนาย
ไอ้คอยได้ปะนี่พ่อยี่แม็กเด้
เอาเห็นไหมมันนั่นอีอีหลี
แล้วไปเดี๋ยวนี้มันโดนแล้วนี่มันคำแล้วนี่แม่สิถามหาแม่
แม่นอีหลี ดึกแล้วได้ล่ะ
ว่าจังเลย
อีแม่เลยสิสงสัย บอกมันเมียสักวันจะมาเห็นต่อ
ขันจังสันจังแยกย้ายกันเนาะเอื้อยเนาะ
เออเออเออ
น้องลา
จ้า
อย่าลืมเด้อคือมันสัญญาเด้อน้องลาเด้อ
ไอ้เฝ้าไปเฝ้ามาเด้
หรืออีนี่ก็ได้โทษเกินมึง
อ
ไป
เอาไง
ลำ
รับรับเลยไป
ทำได้บ่ โอ้
นิทานเดินมาถึงเรื่อง ฝากเสียงตรงเป็นสำเนียง ลำอ่อนวาดขอนแก่น ฝากพ่อแม่แฟนๆทั้งบ้านไก่และบ้านไก่ให้คอยตามรับชม เช้าคณะขอกราบกรม แฟนอย่าจมอย่าวางตา ขอสัญญากับแฟนๆให้ซอยเชียร์ทั้งผมมา
อืม ไปบอกปักลำตอนบ่ เออ โอเค ไป ลำคือคนอยากนอนนี่เว้ย ไปอันนี้ไปลำให้มัน เจ้าเจ้า